เล่าเรื่องหลอนของศาสตร์เดือนสิบนี่เป็นเรื่องจากพี่พยูนพี่ที่ทำงานของเรา พี่พยูนเป็นคนใต้ทุกๆ
ทุก
ปีแกจะลากลับบ้าน เพื่อเข้าร่วมพิธีศาสตร์เดือนสิบหรือเรียกง่าย
หรือ
ๆ ว่าพิธีทำบุญให้เปรต ในวันนี้จะเป็นวันที่ประตูนรกเปิด เปรตจึงสามารถขึ้นมาขอส่วนบุญกุศลกับลูกหลานได้แต่พี่พยูนส่วนตัวไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้
แต่
แกแค่ถือโอกาสลากลับบ้านเพื่อมาพบครอบครัวเท่านั้น พี่แกเลยไม่ได้เข้าไปร่วมพิธี แต่นอนอยู่บ้านตั้งแต่เช้ายันเย็นจนเผลอหลับไป แต่กลางดึกคืนนั้นเองจู่ๆพี่แกก็ได้ยินเสียงแหลมๆดูโหยหวนทรมานลากยาวไปเรื่อยๆ หมาในหมู่บ้านก็เริ่มหอนกันเป็นทาง พี่พยูนเลยนึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่ง ตอนเด็กๆ คุณยายเคยบอกกับเขาว่า ถ้าหากญาติพี่น้องคนไหนไม่ได้มาทำบุญให้เปรตในวันนี้ เปรตก็จะตามมาขอส่วนบุญทีหลัง หรือตามมาสาปแช่ง พี่พยูนก็เลยกลัวมากๆ แกเลยพยายามสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เปรต แต่เสียงโหยหวนนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่ง
ไอ้ปืดเป่านกหวีดเล่นทำไมคนจะหลับจะนอน
ก็ยายไม่ยอมให้ผมเติมเกม
หุบปากกลับบ้านเด็กเป่านกหวีดเล่นหรอกแล้วเนี่ย
เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละ
จบแบบนี้เนี่ยนะ
ยังไม่จบมีอีกหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
นิดนึง ปีศาจผีเปรตอยู่ไหนออกมาให้ข้าปราบซะดีๆแล้วไอ้โล้นนี่มาจากวัดไหนเนี่ย
หมอปลามาได้ไงเนี่ย
หุบปากข้าคือหมอผีจินนะอยากได้ skin หมอผีฟรีไปเล่นกิจกรรมใน อาร์ โอ วี เอานะ รีบกลับบ้านไปเล่นเร็ว
เรื่องราวก็จบประมาณนี้แหละแจนนี่ ฟังอะไรมาตั้งนานวะเนี่ย พี่พยูนมีตัวตนจริงๆ แต่เรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ จริงๆ อยากลองแต่งเรื่องผีมาก แต่แต่งไปแต่งมาดันตลกซะงั้น แต่เรื่องผีเรื่องหน้าเป็นประสบการณ์จริงของเรา อันนี้มีผีจริงๆ แอบ spoil ไว้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า